Mari-P Channel
นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาดราม่าน้ำตาแตก ถ้าใครไม่ไหวสามารถปิดได้ แต่ถ้าใครยังไหวอยู่ ไปด้วยกันนะคะ รสรักปีศาจตอนที่แปดหึง ด้านซี ร่างเปลือยเปล่าเล็กๆที่อยู่ในอ้อมกอดของชายผู้เป็นสามี บนเตียงสีขาวที่ตอนนี้ยับยุยี่เพราะเพิ่งผ่านศึกสงครามมาหมาดๆกอบโกยไว้นะคะ กลับไปฉันจะไม่ให้ทำแล้ว เพราะอะไรอะ พี่ซันหอมที่ผมของฉันเบาๆ พี่ได้ฉันบ่อยๆ แล้วเดี๋ยวพี่ก็เบื่อฉันจะทำยังไงอะ สี่วันที่เราแทบไม่ได้ออกไปไหนเลย วนอยู่แค่เตียงห้องน้ำและครัว ไม่รู้พี่ซันไปเอาเรี่ยวแรงมาจากไหน เล่นกับร่างกายของฉันจนปวดไปหมด แต่การได้อยู่ด้วยกันสองคนแบบนี้มันทำให้ฉันได้เข้าครัว ได้ดูแล ได้เอาใจใส่กันและกันกว่าที่เคยเป็น วันนี้เราต้องกลับกันแล้ว ด้วยงานที่โทรเข้ามาเรียกร้องให้กลับไปเคลียร์ เราเอารถที่เช่ามาไปคืน แล้วขึ้นเครื่องกลับบ้านทันที ตอนนี้แขนขาเอวบั้นท้ายของฉันปวดไปหมด คิดถึงบ้านจัง อยากกลับไปนอนเอาแรงสุดๆ ฉันเดินเข้ามาในบ้านด้วยความอ่อนล้าจากการเดินทาง แต่การกลับมาแล้วเจอกับสิ่งที่ไม่ควรเจอมันทำให้ฉันหงุดหงิด คุณนนท์ที่นั่งอยู่บนโซฟาด้วยสีหน้าเกลี้ยกล่อมเขาตรงมาที่ฉันอย่างคนที่ระงับสติอารมณ์ไว้ไม่ได้ ไปไหนกันมาติดต่อใครไม่ได้เลยสักคน มือใหญ่กระชากแขนของฉันจนรู้สึกเจ็บ แล้วยิ่งบวกกับความปวดที่มีอยู่แล้ว มันยิ่งทำให้ฉันเจ็บจนแทบทนไม่ได้ ฉันเตือนเธอแล้วว่าเขาไม่มีวันรักเธอ เสียงดุๆยังคงตะคอกใส่ฉัน คุณนนท์ที่มองมาที่คอเสื้อเชิ้ตที่ติดกระดุมจนสุดคอ ก็ไม่อาจจะเก็บร่องรอยคิสมาร์กมากมายได้หมด จนเขานิ่งไปพักหนึ่ง ฉันเห็นโอกาสก็เลยกระชากแขนของตัวเองกลับมา แต่เพราะว่าแรงกระชากมันทำให้ฉันล้มลงไปกองกับพื้น พี่ซันรีบผลักคนตรงหน้าออก แล้วมาประคองฉันเอาไว้ พอได้แล้วนนท์ยังไงซิก็เป็นเมียพี่ แล้วตอนนี้มันก็ไม่ใช่แค่ในนามแล้ว ฉันมองคนที่พูดอย่างประทับใจ คลืด คลืด เสียงโทรศัพท์ของคุณนนท์ทำให้เขาหยิบขึ้นมาดูอย่างหัวเสีย แต่พอเห็นชื่อคนที่โทรมากลับยิ้มออกมามุมปาก โทรมาได้จังหวะจังเลยนะพี่สาว แต่เขากลับยื่นโทรศัพท์ให้พี่ซันแทน แล้วพี่ซันก็รับมันมากดรับสาย จะคุยก็คุยต่อหน้ากันได้ไหม ไม่ต้องกลัวว่าฉันจะโกรธ แต่ดูเหมือนสายตาที่ส่งไป มันคงไปไม่ถึง เพราะเขารับสาย แล้วเดินออกไปนอกบ้านทันที เจ็บจัง ทำไมมันถึงเจ็บแบบนี้วะ ไม่ห่วงฉันเลยหรือไงอะ เห็นหรือยังเธอมันแค่ของแก้ขัดก็เท่านั้น พอพอแล้ว ฉันไม่อยากฟัง ฉันเอามือขึ้นมาปิดหูทั้งสองข้างเลยเปิดโอกาสให้คุณนนท์ได้เข้าถึงตัวฉันง่ายขึ้น เสื้อเชิ้ตสีขาวที่ใส่มาถูกกระชากจนกระดุมกระเด็นหลุดไปเลยถึงจะไม่ได้หลุดทุกเม็ดแต่ก็มากพอจะเผยให้เห็นคิสมาร์กมากมายที่ถูกทำไว้รอบเนินอก อ้า มันมากเกินไปแล้วนะคะ แม่งโคตรเลวเลยฉันถูกคุณนนท์ลากขึ้นไปบนรถเปิดประทุนคันหรูพยายามเรียกพี่ซันแค่ไหนเขาก็ไม่มาว่ายิ่งทำให้ฉันเจ็บปวดจากที่เคยหวั่นใจเรื่องนี้อยู่แล้วแต่ครั้งนี้มันชัดเจนคนที่ชื่อน้ำสำคัญต่อพี่เขามากกว่าฉัน เราขับรถออกมาจากบ้านหลังคาไฟฟ้าค่อยๆเลื่อนปิดจนกลายเป็นหลังคา ฉันแอบมองด้วยความตื่นตาตื่นใจนิดๆเพราะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ หงอยหงอยไปเลยเป็นไงล่ะฉันบอกเธอแล้วเอานี่ไปใส่ปาจะได้ไม่โป๊ขอโทษที่รุนแรงนะฉันแค่โมโหน่ะ คำพูดที่พ่นออกมา จนฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะแทรกต้องการอะไรอีกอะจะมาไม้ไหนถ้าจะพาฉันไปทำไม่ดีไม่ร้ายฉันขอกระโดดลงไปยอมตายเลยตรงนี้ดีกว่า อยากจะเลวแบบนั้นอยากจะทำกับเธอแบบที่เธอคิดแต่ฉันดันชอบเธอขึ้นมาจริงๆชิฉันนี่มันโง่ชิบเลย ฉันจะยอมไปด้วยดีๆขอแค่สองข้อ พาฉันกลับมาส่งที่บ้านสภาพเดิม กับเล่าเรื่องคุณน้ำให้ฉันฟังหน่อยได้ไหม เรามาจอดรถที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งย่านชานเมืองไม่มีคนมากนักฉันถูกลากมาที่ริมสระบัวขนาดใหญ่ที่มีน้ำเอ่อล้นจนเต็มสระดอกบัวหลากหลายสีบานสะพรั่งสวยมากลมเย็นๆพัดอยู่ตลอดเวลาจนไม่รู้สึกร้อนเงาจากร่มไม้ปกคลุมจนทั่วพื้นที่เลย พี่ซันกับพวกเราเป็นญาติห่างๆกันน่ะไม่มีสายเลือดเดียวกันแต่เป็นญาติกันอยู่ดีคุณปู่เลยคัดค้านการคบกันของพี่ซันกับพี่น้ำ แต่สองคนนั้นรักกันมากเรื่องมันใหญ่โตถึงขั้นกับพี่ซันต้องเข้างานดูตัวเพื่อแต่งงานให้เร็วที่สุดเป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมหวยมันเลยไปตกที่ตกที่ฉัน พี่สาวเธอต่างหากยีเบอเอ้ยเออบีน่าเหรอ ใช่ ถ้าตามหลักแล้วเธอต้องแต่งกับฉันด้วยซ้ำ ฉันมองหน้าเบะปากอย่างคนที่ไม่เชื่อบ้าแต่ที่จริงแล้วเพราะบีน่าหนีการดูตัวไปต่างประเทศเราถึงต้องมาแทน ว่าแต่ทำไมเขาถึงรู้ล่ะ แล้วคุณรู้อะไรอีกทุกอย่างแม้แต่เธอเป็นลูกนอกสมรส ฉันอึ้งไปนิดๆพี่ซันรู้ไหม เขาจะไปรู้ได้ยังไงเขาใส่ใจเธอแบบฉันที่ไหนเล่าแหละ เขาอาจจะสนใจ แต่คุณไม่รู้ก็ได้ ทั้งๆที่นอนกับเธอแล้วยังโทรหาพี่น้ำอยู่นะ คุณนนท์ยกคิ้วสูงขึ้น ประโยคที่ทำเอาฉันถึงกับจุก ถึงจะเป็นไอตอนที่เขาบอกว่าออกไปคุยเรื่องงาน มันก็ช็อกจนน้ำตามันไหลออกมาเองอย่างไม่รู้ตัว เอ้ยอย่าร้องดิตอนแรกฉันแค่มาแยกเธอออกจากเขาเพราะไม่อยากเห็นพี่สาวฉันต้องร้องไห้อีกใครจะไปรู้มันจะเป็นแบบนี้เล่า ฉันเปล่าร้องนะ มันแค่ไหลออกมาเองอะ คนเก่งที่ฉันเคยเจออยู่ที่ไหน อึบไว้เลยนะ ห้ามร้องไห้นะ คนตรงหน้าพยายามจะดึงหัวของฉันมาปลอบ เพราะท่าทางที่ต่างกัน มันเลยทำให้หน้าของฉันนั้นกระแทกกับอะไรที่แข็งปัก เอ้ย หัวเข็มขัด อย่ามากอดฉันในที่แบบนี้นะ ฉันผลักเขาออก เขาย่อตัวลงมานั่งในระดับสายตาของฉัน เธอไม่เหมาะกับหน้าร้องไห้หรอก ฉันชอบเห็นเธอยิ้มมากกว่า นิ้วเรียวๆปาดน้ำตาที่แก้มของฉันเบาๆ ใครจะไปบ้ายิ้มได้ตลอดเวลาล่ะคะ ฉันหลบสายตาที่จ้องมา ขอโทษนะที่ผ่านมาทำตัวไม่ดี ฉันแค่หงุดหงิดที่เห็นเธอทำดีกับพี่ซันทั้งๆที่เขายังเห็นแก่ตัว คุณจะหวังดีทั้งๆที่ฉันเป็นของเขาแล้วแบบนี้เหรอคะ แค่เธอเป็นของเขามันไม่ได้แปลว่าคุณค่าของเธอจะลดลงนี่ คำพูดที่ทำเอาฉันต้องมองคนที่พูดด้วยความประทับใจ สายตาที่ประสานเข้ามามันทำให้ฉันถอยหนี หน้าที่ใกล้เข้ามาด้วย ฉันรีบเอามือขึ้นมาปิดปากตัวเองไม่ให้ถูกคนอื่นจูบเป็นครั้งที่สอง แต่กลับถูกเขาดึงออกไป ถึงจะหลบลี้หนีแค่ไหน จนคนตรงหน้ารำคาญแล้วใช้สองมือล็อกหน้าของฉันเอาไว้จนหน้าบูบี้ เฮ้ย อย่านะ แต่ผิดคาด เขาแค่จูบที่หน้าผากของฉันเบาๆเท่านั้น ถ้าเธอไม่อยากฉันไม่ทำก็ได้ แต่อนุญาตให้ปฏิเสธได้แค่ครั้งเดียวนะ รอยยิ้มกวนๆทำเอาฉันต้องหันหน้าหนี มันจะไม่มีครั้งหน้าแล้วค่ะ เพราะฉันแต่งงานแล้ว เอ้ย บอกแล้วไง ฉันจะไม่ยอมแพ้ ถ้าเขาทำอะไรที่มันไม่ยุติธรรมมากกว่านี้ ฉันจะพาเธอหนีไปเลย เฮ้ย นายนี่มันเป็นคนยังไงอะนายดื้อมาก ดื้อจนฉันปวดหัว ชอบสรรพนามใหม่นะ สิ ไม่นานเสียงหนึ่งก็เรียกฉันจากทางไกลๆ ฉันหันไปมองตามเสียงก็เจอผู้ชายที่กำลังวิ่งมาอย่างเหนื่อยหอบ หาเจอจนได้ ฉันมองพี่ซันที่วิ่งเข้ามาหาเราสองคน หาเราเจอได้ยังไง เขามาแล้ว ฉันไปนะ ฉันลุกขึ้นไปหาพี่ซันที่กำลังหอบด้วยความเหนื่อย พี่หาเจอได้ยังไงคะ ขอให้คนที่บริษัทเช่ารถตามหารถให้น่ะสิ ทำไมออกมากับมันแบบนี้ ฉันถูกลากมา ตอนที่ฉันตะโกนร้องให้พี่ช่วย พี่ไปอยู่ที่ไหนคะ ฉันมองพี่ซันด้วยความเจ็บปวด มันได้ทำอะไรเธอหรือเปล่า ทำค่ะ ทำให้ฉันรู้สึกดี จบไหมคะ น้ำตาที่กั้นเอาไว้ มันกลับไหลออกมาเป็นสายน้ำ เจ็บจัง ไม่ได้เจ็บที่พี่มีใครในใจ แต่เจ็บที่พี่เห็นเขาสำคัญมากกว่า ถึงจะไม่ฟูมฟาย แต่ก็หยุดน้ำตากับความคิดไม่ได้เลย ฉันหันกลับไปขอบคุณคนที่ปลอบฉันเมื่อครู่ ก่อนจะกลับไปพร้อมกับคนที่เป็นต้นเหตุของน้ำตานี้ แล้วนั่งกันเงียบๆในรถ พี่ซันชวนคุย แต่ฉันไม่พร้อมที่จะคุยเลย ได้แต่เพียงมองออกไปนอกกระจกรถเท่านั้น อย่าเป็นแบบนี้ได้ไหม มีอะไรคุยกันสิ ไม่ต้องหรอกค่ะ อีกไม่นานฉันก็จะหายเอง พอเรามาถึงบ้านฉันก็เดินขึ้นชั้นบนของบ้านทันทีจนพี่ซันต้องรีบตามมาคว้าแขนฉันเอาไว้แต่ฉันไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะคุยกัน อย่ามาเดินหนีพี่นะ ในระหว่างที่เราอยู่ที่กระบี่ พี่โทรหาคุณน้ำไหมคะ อาการอึกอักเพียงแค่เสี้ยววินาที ก็เป็นคำตอบที่ทำเอาฉันเจ็บปวดจนแทบจะคลั่ง ฉันสะบัดมือที่จับแขนของฉันอยู่ออก ซีฟังพี่ก่อนสิ ฉันเดินหนีเขาก็ยิ่งตามฉันเลยหยุดที่จะหนี <laughs> ให้เวลาสองนาทีค่ะ ขอเวลาพี่หน่อยพี่กับน้ำเราคบกันมานาน พอพี่แต่งงานเขาก็เสียใจไม่แพ้กัน คำตอบที่ออกมามันทำให้ฉันเจ็บจนแทบทรุด ฉันทรุดตัวลงกับพื้นด้วยความอ่อนแรง และชา น้ำตาไหลออกมาอย่างมากมาย ได้ ฉันจะให้เวลาพี่เหมือนกับที่ฉันให้โอกาสคุณนนท์ ดีไหมคะ ถึงจะรู้ว่าการประชดมันไม่ใช่ทางออก แต่มันก็ทำให้เขารู้ว่าฉันไม่ยอมเป็นของตาย เขาต้องเลือก ไม่ได้เธอเป็นเมียฉันพี่ซันกระชากแขนของฉันให้ลุกขึ้นแต่พอเห็นหน้าของฉันที่เต็มไปด้วยน้ำตาเขาก็อึ้งไปสักพัก รีบเกลี่ยตัวเองเถอะค่ะ ก่อนที่ฉันจะปันใจนะ ถ้าคิดว่ามันจะรับของเหลือเดนจากฉันได้ก็ลองดูดิ สายตาเรียบๆที่มองมากับคำพูดดูถูกนั่นมันทำเอาฉันโกรธ ฉันคิดว่าพี่รู้อยู่แก่ใจแล้วว่าเขารับได้ ฉันสะบัดมือที่จับแขนของฉันออกก่อนจะเดินเข้าห้องไป ขอเวลาเหรอกล้าพูดมาได้ยังไง ตอนฉันขอเวลาบ้างดันบอกว่าฉันปั่นหัวแล้วตอนนี้ล่ะ คือสันดานที่แท้จริงของคนเจ้าชู้สินะ วันนี้พอเข้ามาในห้องฉันก็ชิ่งหลับก่อนจนไม่ได้คุยอะไรกันพอตื่นเช้าฉันก็ทำตัวปกติจนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นฉันตามพี่เขามาทำงานเหมือนทุกทีซึ่งเขาก็คุยกับฉันเหมือนปกติเลยแต่บอกเลยฉันเองไม่เคยปกติตั้งแต่เรื่องนี้เริ่มขึ้น คุณนนท์ฉันตะโกนเรียกคุณนนท์กลางล็อบบี้ ไงวันนี้มาเรียกฉันนะปกติต้องหลบหน้าสิ พี่ซันคะเดี๋ยวฉันตามขึ้นไปนะ ไปด้วยกัน พี่ซันพยายามจะกระชากแขนฉันไปแต่ฉันไม่อยากไปนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ซีเขาเจ็บนะเบามือหน่อยสิ เนื่องจากเป็นล็อบบี้สายตาคนที่มองมาทำให้พี่ซันต้องรักษาภาพพจน์ผู้บริหารเลยต้องปล่อยฉันแต่โดยดี ไปกับพี่ ค่ะแต่ฉันขอคุยกับเพื่อนแป๊บหนึ่งนะ ฉันลากมือคุณนนท์ออกจากที่ตรงนั้นทันทีพอลากออกมาในส่วนของสวนฉันก็เลยรีบขอโทษเป็นการใหญ่เลยเล่าให้เขาฟังว่าเมื่อวานตกลงกับพี่เขาไว้ว่ายังไง ขอโทษนะ ฉันไม่คิดจะใช้คุณนนท์เป็นเครื่องมือแน่นอนค่ะ ยังไม่ได้พูดอะไรเลย เขายิ้มด้วยสีหน้าทะเลน ฉันพูดจริงๆนะคะ แต่เธอพูดจริงหรือเปล่าที่จะให้โอกาสฉันน่ะ เขาพูดพลางนั่งลง อยู่ในระดับสายตาของฉันด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม ที่จริงฉันไม่ได้คิดไปถึงขั้นนั้นหรอกค่ะ ฉันแค่ประชดสามีเฉยๆ รู้ไหมฉันคิดไปถึงไหน เอ้ย ถึงไหนคะ ฉันเอียงคอมองเขาด้วยความสงสัย อย่ามาทำตัวน่ารักนะ ฉันคิดถึงขั้นกับพาเธอออกไป ให้เขาหึง กลับไปเขาจะใช้ความรุนแรงกับเธอแน่ๆ มันจะทำลายความรู้สึกดีๆของเธอทีละนิด คำพูดของเขาทำให้ฉันเห็นภาพเป็นสตอรี่เลย เพราะถ้าฉันออกไปมันต้องเกิดขึ้นแน่ๆ คุณนี่น่ากลัวจัง แต่ฉันไม่ทำหรอก เพราะฉันไม่อยากให้เขาได้แตะต้องเธออีกแล้ว มือของคนตรงหน้าขยี้หัวฉันเบาๆ เฮ้ย ผมฉันยุ่งหมดแล้ว แถมยังหน้าแดงด้วย เพราะโดนคุณนนท์แซวฉันเลยต้องเอามือขึ้นมาปิดหน้าเอาไว้ ไม่ใช่นะคะ อย่ามาล้อเล่นสิ ฉันยังไม่ได้คิดอะไรเลยอ่ะ ฉันยังไม่ได้หัวใจเต้นตึกตักสักหน่อย ฉันเอามือแนบแก้มของตัวเองเอาไว้ หลอกง่ายจังเลยนะ อะ หลอกอย่างนั้นเหรอโอ้ย เดี๋ยวจะโดนนะ ยอมให้ตีนะ แลกกับการถูกจูบไง สายตาของคุณนนท์มองซ้ายทีขวาที มีอะไรเหรอคะ รปภเต็มเลย สงสัยเขาสั่งมาตามดูเธอน่ะ สายตาที่หรี่ลงแสดงถึงความไม่พอใจอย่างชัดเจน มีสิทธิ์อะไรมาทำแบบนี้ เธอขึ้นไปเถอะ เราไม่ส่วนตัวอีกแล้วล่ะ ไว้ฉันรับไปกินไอติมก็แล้วกัน พอพูดจบคุณนนท์ก็หอมแก้มฉันเบาๆ ก่อนจะเดินออกไปเลย เฮ้ย คุณนี่มันยังไงเนี่ย คุณนนท์ เขาหันกลับมายิ้มให้ฉันด้วยสีหน้าทะเลนอีกแล้ว ฉันคงจะใช้คุณนนท์เป็นเครื่องมือแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว เมื่อฉันเปิดประตูเข้าไปในห้องทำงาน เขาก็ปรี่ตรงมาหาฉันทันที สายตาดุๆที่ตอนนี้จ้องมองฉันเหมือนจะกินเลือดกินเนื้อ ฉันถูกดันจนติดกำแพง พี่จะทำอะไรเนี่ย แหลด มีผัวอยู่แล้วยังไปอ่อยผู้ชายคนอื่นอีก แล้วไงคะ มันจะเป็นอะไรอ่ะ ถ้าเขาจะดูแลได้ดีกว่า แล้วไม่ต้องทำให้ฉันต้องร้องไห้ ฉันจ้องมองตาคู่นั้นกลับด้วยความโกรธ คงจะชอบมันมากสินะ ถึงยอมให้มันนั่งมองตา ถึงยอมให้มันหอมเนี่ย สายตาที่เริ่มจะเย็นเฉียบจนเริ่มจะน่ากลัว แค่ไม่ได้ต่อต้านเหมือนที่ผ่านมา จนได้เห็นมุมน่ารักน่ารักของคุณนนท์ไง พอสิ้นเสียงของฉันเท่านั้น ปากก็ถูกบดอย่างแรงด้วยปากของเขา จนมันทำให้ฉันสัมผัสได้ถึงกลิ่นคาวเลือดที่คละคลุ้งอยู่ในปาก ฉันคงจะใจดีกับเธอมากไปเธอถึงได้แลดออกไปหาผู้ชายคนอื่น พี่ซันนี่มันที่ทำงานนะ แล้วยังไงเธอยังแลดไม่เลือกที่เลย เสื้อเชิ้ตสีขาวถูกกระชากจนขาด ฉันเปล่าสักหน่อยอ่ะ ฉันพยายามจะดิ้นออกจากแขนของเขา จะไปไหน ผัวจะเอาแค่นี้ต้องสะดิดสะดิ้งขนาดนี้เลยเหรอ กระโปรงทำงานสีเหลืองถูกฉีกจนขาด กางเกงในถูกแหวกให้นิ้วเข้าไปได้ เขาแทงพรวดเดียว เข้ามาทั้งสองนิ้วจนทำเอาฉันรู้สึกเจ็บ ความรุนแรงระดับสิบฉันถูกกัดไปทั่วตั้งแต่คอและไหล่ไล่ลงมาจนถึงเนินอกมันเจ็บไปหมด แต่ที่เจ็บยังไม่เท่าที่ใจตอนนี้เลย ฉันไม่ได้ชอบเขาพี่ได้ยินมะฉันไม่ได้ชอบเขาสักหน่อยอะพี่ได้ยินไหมฉันไม่ได้ชอบเขาอะ ฉันร้องไห้ออกมาด้วยความเจ็บปนความกลัวอาการสั่นของฉันทำให้เขาหยุดความป่าเถื่อนนั่นลงฉันปล่อยโฮออกมาทันที ร่างตรงหน้าหยุดการกระทำและโอบกอดฉันเอาไว้ มือใหญ่พยายามลูบหัวของฉันเบาๆฉันเลยต้องผลักเขาออกแต่ไม่สามารถดันเขาออกได้ทำได้เพียงแค่ปล่อยโฮแล้วตีที่หลังเขาเท่านั้น ไม่ร้องนะพี่ขอโทษทีที่รุนแรงพี่หึงหึงจนจะเป็นบ้าอยู่แล้ว อ้อมกอดถูกกระชับแน่นขึ้น ฉันไม่ได้ตอบอะไรทำได้เพียงแค่ร้องไห้ พี่ซันขอร้องให้พี่ส้มที่อยู่ใกล้เราเอาชุดใหม่มาให้เพราะถ้าให้พี่เชิดเอามาให้คงต้องใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงแน่ๆชุดนี้คงใส่ออกไปข้างนอกไม่ได้เพราะกระโปรงที่ใส่ตอนนี้มันฉีกจนมาถึงสะโพก เสื้อที่ขาดจนเห็นชั้นในรอยกัดและรอยฟันยังคงอยู่รอยช้ำจางๆเริ่มปรากฏให้เห็น ฉันที่ถูกใส่เสื้อนอกคลุมทับเอาไว้อยู่จนรู้สึกอึดอัดเพราะเขากอดฉันเอาไว้แน่นเหลือเกิน เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นพี่ซันรีบลุกขึ้นไปรับทันที ให้เข้ามาได้เลยจีน ไม่นานนักประตูก็เปิดเข้ามาพี่ส้มมองฉันด้วยความตกใจ ไอ้ซันไอ้เลวมึงไปโมโหหาอะไรมาทำน้องได้ขนาดนี้ เสื้อตัวนอกถูกพี่ส้มกระชากออกแล้วพี่ส้มก็เบิกตาโพงเพราะร่างกายที่ตอนนี้เต็มไปด้วยรอยสารพัด อย่ามองมากได้ไหมเดี๋ยวกูตบตาแตก กูก็เป็นผู้หญิงไหมกูก็มีเหมือนกันพี่ส้มพูดพลางสำรวจฉันที่ตอนนี้รอยฟันเต็มไปหมดไหนจะรอยคิสมาร์กอันเก่าที่ยังไม่ทันจางแต่มึงชอบผู้หญิงไง ไอ้ห่านี่มึงเริ่มเหมือนหมาบ้าแล้วนะเนี่ยกัดมั่วไปหมดเลยอ่ะ ซีขาเปลี่ยนชุดก่อนนะคะพี่ซันหยิบชุดออกมาจากถุงกระดาษแล้วส่งให้ฉันตตรงนี้เลยเหรอคะ จะให้ออกไปข้างนอกแบบนี้ก็คงไม่ดีค่ะ ฉันพยักหน้ารับก่อนจะค่อยๆถอดเสื้อเชิ้ตออกช้าๆ เผยให้เห็นหน้าอกที่ถูกยกทรงปิดส่วนสำคัญเอาไว้ เฮ้ยหุ่นดีจังเลย พอสิ้นเสียงพี่ซันก็เอามือปิดตาพี่ส้มเอาไว้เลย อย่ามาแอบดูนมเมียกูได้ไหม ห่านี่คนอุตส่าห์เอาของมาให้เสือกงกอีก ฉันเปลี่ยนใส่ชุดที่พี่ส้มเอามาถึงมันจะเป็นชุดคอสูงแต่ก็ไม่อาจปิดรอยกัดที่หัวไหล่และต้นแขนได้ฉันไม่ได้หายโกรธที่เขาทำกับฉันแบบนี้ แต่ฉันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ารู้สึกดีที่เขาหึงหึงได้ขนาดนี้เพราะมันแปลว่าฉันสำคัญไง ขอบใจมากนะไม่ได้มึงก็แย่เลยมึงเป็นหนี้บุญคุณกูนะไอ้ซัน เออ มึงจดเอาไว้เลย มีอะไรให้กูช่วยก็บอกแล้วกัน พอพี่ส้มกลับไป พี่ซันก็ดูเหมือนจะเย็นลงแล้ว ก็ชวนฉันกลับบ้าน เสื้อคลุมตัวนอกถูกคลุมเพื่อปกปิดรอยต่างๆ บนร่างกายของฉันอีกครั้ง ฉันรอพี่ซันเตรียมตัวเก็บของ แกลก เสียงเปิดประตูเข้ามาของใครคนหนึ่ง ทำให้คนที่ก้มหน้าเก็บของเอ่ยถาม มึงลืมอะไรอีกล่ะ พี่ซันพูดทักในขณะที่ยังก้มเก็บกระเป๋าเอกสารอยู่ ไม่ได้ลืม ซันตั้งหากที่ลืมน้ำ โปรดติดตามตอนต่อไป เรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่นะ ซ้ำซ้อนคบซ้ำคบซ้อน เรื่องจริงมันเป็นยังไง ตอนนี้น้ำมาแล้ว เราอาจจะได้รู้ความจริงกันเร็วๆนี้ คุณผู้ฟังคิดว่ายังไงบ้างคะ เม้นบอกแอดหน่อยนะ สุดท้ายนี้แล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ